สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัยที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับพระนามพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งแต่ในวันนี้เราจะมาเรียกพระองค์ในอีกพระนามที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกันเท่าไหร่ นั่นคือพระยาลิไทย หรือพระร่วงเจ้าสุโขทัยกันค่ะ จากอุปราชสู่กษัตริย์ผู้กอบกู้แผ่นดิน พระยาลิไทยทรงเป็นหลานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ หก แห่งอาณาจักรสุโขทัย ก่อนจะขึ้นครองราชย์พระองค์เคยปกครองเมืองศรีสัชนาลัยในฐานะอุปราชมาก่อนค่ะ แต่แล้วเมื่อพระยาง่วนนำถุม กษัตริย์องค์ก่อนหน้า สวรรคตลงในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ที่สุโขทัยก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นค่ะ นั่นก็คือมีการกบฏแย่งชิงราชบัลลังก์ทำให้การสืบราชสมบัติไม่เป็นไปตามครองรองที่ควรจะเป็น พระยาลิไทยในฐานะผู้มีสิทธิ์ในบัลลังก์จึงต้องใช้กำลังทหารยกทัพเข้ามายึดอำนาจคืน และในที่สุดก็สามารถปราบปรามความวุ่นวายและขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว พระองค์ทรงพยายามรวบรวมหัวเมืองต่างๆ ที่เคยแยกตัวออกไปให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง และด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ทำให้อาณาจักรสุโขทัยกลับมามีพื้นที่กว้างใหญ่อีกครั้ง ครอบคลุมตั้งแต่แม่น้ำปิง แม่น้ำน่าน ไปจนถึงเมืองน่านและหลวงพระบางเลยทีเดียวค่ะ กษัตริย์นักธรรมผู้ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการปกครอง แต่สิ่งที่ทำให้พระยาลิไทยทรงแตกต่างจากกษัตริย์องค์อื่นๆ คือพระราชกรณียกิจด้านศาสนาค่ะ พระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก และทรงคิดว่าการจะปกครองบ้านเมืองให้ยั่งยืน ไม่จำเป็นต้องใช้สงครามเสมอไป แต่สามารถทำได้ด้วยการส่งเสริมพระพุทธศาสนา และสอนให้ประชาชนตั้งอยู่ในศีลธรรม เหมือนกับพระเจ้าอโศกมหาราชที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในอินเดีย ความมุ่งมั่นของพระองค์ไม่ได้เป็นแค่แนวคิดนะคะ แต่ทรงทำจริง ทรงผนวดในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่วัดป่ามะม่วง ซึ่งการที่กษัตริย์ออกผนวดในยุคนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยค่ะ ทำให้ประชาชนคล้อยตามและหันมาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากขึ้น และยังส่งผลให้พระสงฆ์จากสุโขทัยออกไปเผยแผ่ธรรมในต่างแดน อย่างเมืองอโยธยา หลวงพระบาง และเมืองน่านอีกด้วยค่ะ และไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะ ชื่อเสียงของพระองค์ยังไปไกลถึงล้านนา จนพญากือนาแห่งอาณาจักรล้านนา ต้องนิมนต์พระสุมณเถระจากสุโขทัยไปเผยแผ่ธรรมที่นั่นเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงสร้างและบูรณะวัดมากมายหลายแห่ง ที่สำคัญที่สุดคือทรงสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธชินสี พระศรีศาสดา และที่สำคัญที่สุดคือพระพุทธชินราช ซึ่งปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ ด้วยความที่ทรงเป็นผู้ทำนุบำรุงพระศาสนามาโดยตลอดทำให้ราษฎรต่างพร้อมใจกันถวายพระนามแด่พระองค์ว่า พระมหาธรรมราชา ซึ่งเป็นพระนามที่ใช้สืบต่อกันมาในราชวงศ์สุโขทัยเลยค่ะ จากกษัตริย์นักรบ สู่กษัตริย์นักปราชญ์ นอกจากด้านศาสนาแล้ว พระยาลิไทยก็ทรงเป็นกษัตริย์นักปราชญ์ด้วยนะคะ พระองค์ทรงนิพนธ์หนังสือ ไตรภูมิพระร่วงขึ้น ซึ่งถือเป็นงานวรรณคดีที่เก่าแก่ที่สุดของไทยเลยค่ะ เนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา โลกมนุษย์ สวรรค์ และนรก บอกเลยว่าทรงพระปรีชาสามารถมากจริงๆ และไม่ได้แค่แต่งหนังสือนะคะ แต่ยังทรงดัดแปลงอักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงทรงสร้างไว้ ให้มีการเขียนสระบน ล่าง หน้า หลัง เพื่อให้อ่านและเขียนได้สะดวกอีกขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการสร้างเมืองและถนนหนทางต่างๆ ทรงสร้างถนนพระร่วง เชื่อมระหว่างเมืองศรีสัชนาลัย สุโขทัย และเมืองนครชุม เพื่อให้การเดินทางสะดวกขึ้น และยังทรงสร้างเมืองสองแคว หรือเมืองพิษณุโลก ให้เป็นเมืองลูกหลวงที่สำคัญอีกด้วยค่ะ ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้พระยาลิไทยจะทรงเน้นการปกครองด้วยธรรม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสถานการณ์รอบข้างไม่ได้สงบสุขเสมอไปนะคะ ในยุคแรกของการครองราชย์ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง จากกรุงศรีอยุธยาได้ส่งทัพมาตีเมืองชัยนาท ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของสุโขทัย พระยาลิไทยก็ทรงใช้วิธีการทางทูต ส่งทูตไปเจรจาจนอยุธยายอมคืนเมืองให้ เพราะเกรงว่าสุโขทัยจะร่วมกับขอมมากรีธาทัพด้วยค่ะ แต่หลังจากนั้น สิบ ปี เมื่อขุนหลวงพระงั่ว หรือพระบรมราชาธิราชได้ขึ้นครองราชย์ที่อยุธยา ความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรก็เริ่มตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง ขุนหลวงพระงั่วได้ยกทัพมาตีสุโขทัย และสงครามก็ยืดเยื้ออยู่นานถึง หก ปี แต่ในที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะทัพของพระยาลิไทยได้ค่ะ จะเห็นได้ว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง หรือพระยาลิไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่กษัตริย์นักรบที่กอบกู้บ้านเมืองเท่านั้น แต่พระองค์เป็นกษัตริย์นักปราชญ์ที่รอบรู้ในพระธรรม และศิลปวิทยาการต่างๆ อย่างลึกซึ้ง และยังเป็นผู้ทำนุบำรุงพระศาสนา จนรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุด จนเป็นแบบอย่างให้กับกษัตริย์ในยุคต่อๆมาทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องว่า พระร่วงเจ้าสุโขทัย ผู้ทรงคุณธรรมอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราในทุกช่องทาง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ